สวัสดีเช้าวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เหียน Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปิดปรับตัวค่อนข้าง flat นะคะ โดยดาวโจนส์ก็ปรับตัวลดลงไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ร้อย ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยปัจจัยสนับสนุนตลาดหุ้นค่ะ ยังคงเป็นการประกาศผลประกอบการที่ถือว่าออกมาค่อนข้างดี ส่งผลให้เม็ดเงินค่ะ ก็ไหลออกจาก Money Market มาที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่ม tech ค่ะ เช่นกลุ่มของ Semiconductor นะคะนำโดย Nvidia ที่ปรับตัวบวกกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Nvidia นะคะก็จะมีการประกาศ earning ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ และทาง Goldman Sachs ค่ะก็มีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายของ Nvidia มาที่ แปดร้อย เหรียญต่อหุ้นค่ะ เอ็น เอ็กซ์ พี ค่ะ ก็อยู่ในกลุ่มของ Semi นะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจาก earning ที่ beat estimate Super Micro Computer บวกมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ Bank of America ก็ชี้ว่าเขามองว่าหุ้น Apple นะคะ ถือว่ามีโอกาสเติบโตสูงในปีนี้ ดังนั้นค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามมีการปรับตัวลดลงมา ก็ให้เข้าซื้ออย่างเป็นระยะระยะนะคะ หรือว่า buy on dip นั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ หุ้นกลุ่ม tech ก็ยังคงมีการประกาศ earning อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงกลุ่ม healthcare ด้วยค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ยังคงเชื่อว่าทั้ง Tech แล้วก็ Healthcare นะคะ จะออกมาค่อนข้างดี แล้วก็ดันให้ดัชนีสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องท่ามกลางประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ที่ตอนนี้ตลาดก็ price out กับการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมีนาคมไปแล้วนะคะ หลังจากที่โพเวลเขาก็ชี้ว่าอยากให้รอข้อมูลสำหรับเงินเฟ้อให้กลับเป้ากลับมาที่เป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่กำหนดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามที่แจ้งไปเมื่อวานนี้ว่า sixty minutes ของ ซี บี เอส นะคะ ที่โพเวลเขาชี้ว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงกลางปีนี้ค่ะ ลาเฟลบอสติกนะคะ เฟดรัฐแอตแลนตานะคะ ก็มีการบ่งชี้ว่าให้จับตาตัวเลขอัตราการว่างงานนะคะ ซึ่งจะเป็น leading indicator ที่ดีนะคะ ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกหากมีการเร่งตัวขึ้นแรงค่ะ และหากเรามาดูที่ swap trade นะคะ จะพบว่าตอนนี้ค่ะ ตลาดก็ให้น้ำหนักกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายน กรกฎาคม แล้วก็กันยายนแทนนะคะ โดยน้ำหนักในการลดดอกเบี้ยเดือนมีนาคมถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ เพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือน้ำหนักในเดือนพฤษภาคมก็มีการปรับตัวลดลงมาด้วยนะคะ หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจออกมาถือว่าค่อนข้าง solid ค่ะ Bill Gross ค่ะ ก็เจ้าพ่อนะคะ แห่ง PIMCO นะคะ เขาก็ชี้ว่าตัว curve ของดอกเบี้ยค่ะ อาจจะกลับมาเป็นปกติมากขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะ เขาจะเข้าไปซื้อ long derivative ตัวของ SOFR นะคะ ก็คือ Secure Overnight Financing Rate นะคะสำหรับ contract ในเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็จะขายในเดือนกันยายนหน้านะคะ เท่ากับตีความว่านะคะ Bill Gross เนี่ยเขา bet ว่าดอกเบี้ยจะลงแรงนะคะ ซึ่ง SOFR ก็อาจจะเป็น derivative นะคะ ที่ทาง hedge fund แล้วก็ fund manager เนี่ยใช้ทำกำไร ซึ่งปกติเนี่ย contract จะ active ก็อยู่ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งทั้งนี้ค่ะ Bill Gross ก็จะเป็น leading indicator ที่จะชี้นำถึงแนวโน้มการลงทุนได้เช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของการรายงานสินเชื่อของทางธนาคารต่างๆในสหรัฐนะคะ หรือว่า SLOOS นะคะ ก็จะพบว่ามีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะคะสำหรับการปล่อยสินเชื่อที่ลดลงก็อาจจะต้องประเมินอีกครั้งนะคะสำหรับความตึงตัวทางด้านการเงินกับความยืดหยุ่นของเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ นอกจาก earning นะคะที่ออกมาดีแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลข พี เอ็ม ไอ Service ที่แม้ว่าจะชะลอตัวนะคะ แต่ก็ดีกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า นะคะทำให้ Composite Service ตัวรวมนะคะ ลดลงมาที่ ห้าสิบสอง นะคะ แต่ก็ยังอยู่ในการขยายตัว รวมถึง ไอ เอส เอ็ม Service นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาแต่ ห้าสิบสามจุดสี่ ก็เป็นการสะท้อนความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ดันให้ Dollar Index ค่ะ แข็งค่าขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ แตะที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสามหนึ่งห้า ในทิศทางเดียวกับ bond yield นะคะ ทั้ง สิบ ปีแล้วก็ สอง ปี โดย ten year yield ค่ะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สอง วันนี้ ยี่สิบแปด basis point นะคะ หลังจากเศรษฐกิจสหรัฐก็ถือว่าสะท้อนความแข็งแกร่ง ส่วน two year yield ค่ะ ก็เร่งขึ้นมา ยี่สิบหก basis point นะคะ ใน สอง วันเช่นกัน จากคาดการณ์ว่าเฟดจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมค่ะ ทองคำปรับตัวลดลงนะคะ หลังดอลลาร์แข็งค่า แตะที่ระดับ สองพันสี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ส่วนน้ำมันค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ เจ็ดสิบสอง เหรียญ เบรนท์ยืนที่ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ โอ อี ซี ดี ก็มีการประกาศปรับลดเอ่อขอโทษค่ะ ปรับเพิ่มคาดการณ์ จี ดี พี โลกนะคะ เพิ่มขึ้นจาก สองจุดเจ็ด มาที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากมีการอัปเกรดเศรษฐกิจสหรัฐที่เชื่อว่าจะเศรษฐกิจจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งแล้วก็รวดเร็วนะคะ ทั้งนี้ค่ะ การอัปเกรด จี ดี พี โลกค่ะ ยังคงต่ำกว่าปี สองพันยี่สิบสอง จากแรงกดดันเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็การอ่อนแอของเศรษฐกิจจีนรวมถึง geopolitics tension ค่ะ โอ อี ซี ดี เขาก็ปรับเพิ่ม จี ดี พี สหรัฐนะคะ มาที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึงเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยค่ะ เอ่อขอโทษค่ะ ที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงมารวมถึงดอกเบี้ยที่ลดลงในขณะที่ maintain ตัว จี ดี พี จีนที่ระดับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของเงินเฟ้อนะคะ เชื่อว่าจะเห็นการชะลอตัวลงของเงินเฟ้อโลกนะคะ โดยเฉพาะประเทศใน จี ยี่สิบ ที่เชื่อว่าจะลดลงมาสู่ระดับปกติในปลายปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนความเสี่ยงที่อาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังก็คือ geopolitics risk นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะในภูมิภาคของตะวันออกกลางค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปก็มีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ แม้ว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ Service จะออกมาฟื้นตัว แต่ก็ยังคงอยู่ในโซนของการหดตัว ส่วน Service พี เอ็ม ไอ ของอังกฤษนะคะ ถือว่าขยายตัวค่อนข้างแข็งแกร่ง และอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ บี โอ อี อาจจะยังไม่ต้องเร่งลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ส่วนมากยืนในแดนลบนะคะ สอดคล้องกับที่เราประเมินไว้หลังจากที่bond yield ก็เร่งขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ตามตลาดหุ้นสหรัฐก็กดดันสินทรัพย์เสี่ยง ประกอบกับการแข็งค่าของดอลลาร์ก็ทำให้เม็ดเงินไหลออกจากเอเชียนะคะ สำหรับตลาดหุ้นจีนค่ะถือว่าค่อนข้างผันผวนนะคะเราจะมีประเด็นความเสี่ยงเรื่องการถูก force sell หลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยมันร่วงลงมา ก็อาจจะต้องเข้าไป เติมเงินนะคะในมูลค่าหลักประกันหรือว่าถูก margin call นั่นเองนะคะก็กลายเป็นความเสี่ยงที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยถือว่าค่อนข้างผันผวนเพิ่มขึ้นนะคะโดยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการถูก margin call แล้วก็ force sell มากกว่า หกสิบ ครั้ง ดังนั้นค่ะการถูก margin call หรือแม้กระทั่งการให้เพิ่ม liquidity นะคะสำหรับการชำระบัญชีของผู้ถือหุ้นเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่า snowball derivative นะคะที่อาจจะกดดันให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีความผันผวนมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะกว่าสองล้านล้านหยวนนะคะที่รัฐบาลจีนก็มีการประกาศพร้อมกับผ่อนคลายกฎเกณฑ์การลงทุนรวมถึงการควบคุมการทำ short sell นะคะทำให้มีเม็ดเงินก็ไหลเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนด้วยนะคะโดยเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่นะคะเพื่อเก็งกำไรโดย ซี เอส ไอ สามร้อยค่ะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อวานนี้ในขณะเดียวกัน ซี เอส ไอ หนึ่งพัน นะคะซึ่งเป็น small cap ก็มีการปรับตัวลดลงมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ และปีนี้ค่ะ ซี เอส ไอ หนึ่งพัน เนี่ยถือว่าติดลบไปแล้ว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากสุดในรอบ เก้า ปีค่ะ การปรับตัวลดลงของ ซี เอส ไอ หนึ่งพัน เนี่ยชี้ให้เห็นว่า flow ของนักลงทุนเนี่ยส่วนมากไหลเข้าไปในหุ้นใหญ่มากกว่าหุ้นเล็กโดยเม็ดเงินกองทุนต่างประเทศก็ไหลเข้ามากว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านหยวนหรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะผ่านตลาดหุ้นฮ่องกงเมื่อวานนี้แล้วจากที่เชื่อว่า ตลาดหุ้นเนี่ยจะได้รับการ support จากภาครัฐนะคะทำให้เห็นปริมาณการซื้อขายใน ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงในช่วงสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะและนักเศรษฐศาสตร์จีนเขาก็ชี้ว่าตลาดในปัจจุบันค่ะต้องอาศัยการสนับสนุนจากภาครัฐเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็นักลงทุนเนี่ยเพ่งเล็งกับตัวของหุ้นขนาดใหญ่ที่จะซื้อนะคะมากกว่าหุ้นขนาดเล็กในขณะที่ตลาดหุ้นจีนค่ะก็อาจจะเผชิญแรงขายอีกครั้งนะคะก่อนปิดตรุษจีนยาวหนึ่งสัปดาห์นะคะโดยวันทำการสุดท้ายก็จะเป็นวันพฤหัสนี้และนักลงทุนก็อาจจะมีการขายทำกำไรนะคะอ๋อขอโทษค่ะมีการขายเพื่อลดความเสี่ยงนะคะและอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลดลงได้ค่ะซึ่งมูลค่าหุ้นในจีนแล้วก็ฮ่องกงนะคะหายไปราวๆเจ็ด trillion ดอลลาร์นะคะตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากการล็อกดาวน์เองก็ตามหรือแม้กระทั่งการปราบปรามทางด้านเทคโนโลยีและอสังหาริมทรัพย์ที่ตกต่ำก็อาจจะเป็นแรงกดดันทำให้ความเชื่อมั่นการลงทุนในจีนเนี่ยถือว่าค่อนข้างลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ทาง อี เอฟ จี Asset Management ฮ่องกงนะคะก็ประเมินว่าการลงทุนในตลาดหุ้นจีนค่ะอาจจะต้องอาจจะดูยากมากนะคะในสัปดาห์นี้เนื่องจากว่ามีความเปราะบางแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเผชิญแรงขายก่อนตรุษจีนค่อนข้างสูงนะคะท่ามกลางตลาดที่รอนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเพื่อมาฟื้นฟูความเชื่อมั่นของนักลงทุนซึ่งเขาก็เชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสองปีนี้นะคะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะเรายังคงแนะนำให้ขายทำกำไรในหุ้นกลุ่ม tech นะคะแต่ก็ยังเน้นในการเข้าไปลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐนะคะที่เป็น unhedged นะคะรวมถึง diversify port การลงทุนไปยังอินเดียและก็อินโดนีเซียค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะซึ่งสามารถติดตามการอัปเดตการลงทุนได้ทุกวันตอนเช้านะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube ของทาง utrade ดอท คอม นะคะ by ยู โอ บี เค เหียนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ